ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับมีชื่อเพลงว่าบ่ายสองครับผมก็ฝากทุกคนไปด้วยในกันแล้วก็ตอนนี้มีละคร
ครับ
ทางช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ครับชื่อเรื่องว่า My Melody สามร้อยหกสิบองศารักฮะ เสาร์อาทิตย์สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเล่นเป็นนักเรียนชื่อกล้วยเจ๋งกล้วยเจ๋งมันฮามากอย่าลืมไปดูกันด้วย
อ่า เอาโอเคติดตามด้วยนะครับก็มีผลงานการแสดงแล้วก็ผลงานเพลงด้วยอ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับคชา โบ๊ทนะครับผลงานเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ค่ะตอนนี้ก็ขอฝากรายการกันแล้วกันค่ะเพิ่งเริ่มออกอากาศนะคะทุกเช้าวันเสาร์ทางช่องไทย พี บี เอส ค่ะชื่อรายการ Good Morning เป็นรายการเกมโชว์เด็กๆที่จะสอนน้องๆกับเกี่ยวกับการสะกดคำภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็ขอฝากละครด้วยค่ะทางช่องสามคุณชายรณพีนะคะเป็นหนึ่งใน เป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษจุฑาเทพเรื่องสุดท้ายเลยนะคะเรื่องที่ห้ารอชมกันด้วยนะคะภาพสวยมากๆแล้วก็ละครเรื่องฟาร์มเอ่ยฟาร์มรักทางช่องสามเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ
เอาขอเสียงกรี๊ดให้กับโบครับ ปิดท้ายครับต้นครับ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลเพลงที่สามออกมาชื่อเพลง Come On นะครับแล้วก็กำลังทำเพลงต่อไปอยู่แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีอัลบั้มเต็มครับ
อืมวันนี้เนี่ยผลงานเพลงมากมายจริงๆนะครับคุณภาพทุกคนเลยอ่ะกรี๊ดให้ต้นเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ศิลปินจาก Academy Fantasia ก็ต้องจากเราไปแล้วนะครับยังไงก็กรี๊ดส่งท้ายกับ เอ เอฟ เลยครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเพิ่งรีบไปไหนนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตครับจากดาเอ็นเตอร์เทน